บ่น้อยนะ
ปากมันบ่
อืม อ้าวสวัสดีครับพี่น้อง นี่ล่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ไซงากลับที่ก่อไว้มื้อนั้นน่ะนะ นี่ เวลาสานเพิ่นก็พับคืนมาบ่ตุ
อืมบิดตอกกลับคืน
บิดตอกกลับคืนมาทางพี่ให้งามัน
อืมงานในโต
อยู่ในหั้นเลย แล้วก็สานไผ่กาว สามสามลอดสามนี่แหละ ใส่งากลับ คือบ่ได้เฮ็ดงาอีกแล้วซั่นดอกไปแล้วอยู่ในตู้นี่เลยงา
แล้วแล้วก็เร็วเลย
เออ ใส่เป็นใส่เอาปลาลงเนาะปลาลงน้ำน้ำเนาะ
อืม
ใส่ ใส่ตามทางน้ำไหล น้ำไหลลงเฮาก็ หันปากใส่ขึ้น น้ำไหลลงไป อาศัยปลาลงน้ำน้ำใส่งากลับ ได้เฉพาะปลาลงปลาขึ้นบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ สามสามลอดสาม
อยากได้ปลาขึ้นกัน
อืม
กันปลาขึ้นก็
ใส่
ปิ่นปากลง
กันปลาขึ้นหันปิ่นปากลงแม่นบ่
อืม
ใส่ได้คือกัน
ได้คือกัน
แต่ว่าได้
ได้หันแล้ว
ขึ้นได้แต่ขึ้นลงได้แต่ลง
อืม อืม
อืม อันยามปลาขึ้นเฮาก็ คันปลามันสิขึ้นนำน้ำมันขึ้นไปหาต้นน้ำก็ เฮาก็อวยปากไส้นี่ลงทางลุ่มเนาะ
อืม
อวยปากไส้มันก็แล่นขึ้นเข้าในรูไส้คือเก่าเออแม่น ใส่งากลับ ถึงเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละวิธีสานกันเลยปอกสาม ข้ามสามลอดสาม เดินสองเก้า คือกันกับไผ่กาวทั่วๆไปนั่นน่ะไผ่กาวนี่ก็เลย เป็นไผ่กาวปอกสามนี่ก็คือไผ่กาว สานไปพุ่นละจนกว่าสิสุด แล้วก็สิไปแหวปากอยู่พุ่นเนาะ
อืมอืม
ไปแหวปากอยู่ส้นพุ่น แหวปากอยู่ส้นใส่กระโปะใส่หยังนั่นล่ะ ปิดปากยามเอาปลาออกก็สิได้เอาออกทางพุ่น ทางพี่เป็นทางปลาเข้า ใส่งากลับ
เรียกงากลับ
อืม เส้นหลังเดินเดินสามเส้นเออลอดสาม แล้วก็เดินไปเป็นเส้นกลางก็เดินต่ออีกเทื่อนึงแล้วก็มาเดินเส้นหลัง นี่ไผ่กาว เดินมาเดินไป เดินเส้นหลังไปมันสิไปเป็นเส้นกลางแล้วก็เออเกี่ยวลงทั้งลุ่มก็ เกี่ยวเข้าในก็เดินต่อแล้วก็มาเดินเส้นหลัง ไผ่กาวคือกันกับไผ่ปากของ อันเดียวกันไผ่กาว ข้ามสามลอดสาม
เขามาจากไผ่เขาสั่นสองห้าไปก็ได้ อันปากอันคล้องนะ
เออ เออ ไส้นี่บางคนก็สานไส้ปอกหาเด้เนาะ
อืม
สานไส้ปอกหา แต่บางคนก็สานไส้ปอกสาม อันนี้ก็เป็นกรง
มันง่ายดีตัวนี้
อืม ตัวนี้มันง่ายแล้วก็บ่เปลืองตอก
อืม มันเป่าหรือเปล่าเดี๋ยว
หืม
เป่า บ้านไม่แตกบ่
บ่ล่ะเราไปไม้ผมเรา
บ่ ป่า
อยู่ในตัว
ป่าบอกเผาให้เราวัดจีเฮ็ดวัน บักแตงว่าซั่น
อืม ตอกมันไม่แห้งมันจะพลอยเนาะ บ่คือไม้ดิบๆ
อืม ผู้ลางคนก็จะพ่นน้ำนะกูว่าพ่น
เออสานของเขาคือกันบางคนก็จะเอาน้ำใส่
อืม
แต่ว่ามันก็ บ่หักบ่หยังดีคันใส่น้ำน่ะแต่ว่ามันหั้ง
อืม มันเหนียว
เฮามันอืมมันเหนียวดี
ชุ่มดี
แล้วก็ตอกก็บ่ตก
อืม
แต่ว่าคันว่าพื้นกองข้าวนี่ห่างเดะ คันเวลาน้ำแห้งแล้วห่าง
ห่างกันเนาะ อืมแม่น
คันเราสานแล้วแล้วหั้นแท้ใส่น้ำมันบ่เป็นหยังตอนเราสิหยิบสิหยังนะ
อืม
ใส่น้ำก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันมันได้อยู่ตัวมันแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใด อยากเฮ็ดไผ่กาวเป็นก็เบิ่งเอาเดินเส้นหลังไปไปเป็นเส้นกลาง เดินต่ออีก เกี่ยวลงหลุม แล้วก็มาเดินเส้นหลังอีกคือเก่า อย่าลืมข้ามสามลอดสาม เดินสานสามเส้น ไผ่กาว
อืมตั้งต่ำ ไม่เคย
นี่คือไซงากลับเด้อพี่น้องไซงากลับบ่แม่นไซโป้ง
เคยเห็นบ่งากลับบ่ปติ
อืมนี่งาอยู่ฝ่ายนี้งา นี่แหละคืองา
อืม
งาในตัวตอกสั่งเป็นงาเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องได้เบิ่งเพียงส่ำนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเด้อ พี่น้อง ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ก็สวัสดีครับ